ก้อยรัชวินเผยภาพครอบครัวอบอุ่นพร้อมลูกน้อยในครรภ์ หลายคนคงทราบกันดีค่ะตอนนี้พี่ตูนและสาวก้อยนั้นกำลังกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองกันแล้วล่ะค่ะและหลังจากที่ทุกคนทราบข่าวนะคะก็ต่างพากันมาแสดงความยินดีกันต่อเนื่องล่าสุดก้อยรัชวินก็เอาภาพครอบครัวอบอุ่นกับลูกน้อยในครรภ์ระบุข้อความว่ารูป4คนรูปแรกของพวกเราขอบคุณความรักจากทุกๆคนและข้อความที่ส่งมายินดีกับครอบครัวของเรานะคะอ่านแล้วใจฟูมากๆขอให้ทุกคนมีความรักที่สวยงามและมีความสุขเช่นกันค่ะมาลุ้นกันต่อนะว่าจะชายหรือหญิงตื่นเต้น